สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขับรถขึ้นเขากันนะคะ ไปดูกันนะคะ ขับรถขึ้นเขากับออฟค่ะ รถพร้อมแล้วค่ะ สตาร์ทแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ภูเขาลูกข้างหลังออฟนะคะทุกคน ที่เราจะปีนขึ้นไปวันนี้ค่ะ ขับรถขึ้นภูเขากันค่ะ เดี๋ยวไปดูวิวบนยอดเขากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนกลับเดี๋ยวออฟขออนุญาตเก็บฟืนไปไว้ผิงไฟด้วยนะคะ แฟนออฟมาตัดไว้ตั้งแต่ สามสี่ วันที่แล้วอะค่ะ เก็บไปด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ไม่ต้องผิงไฟแล้วในบ้าน ตอนนี้ในบ้านก็ผิงไฟอุ่นๆอยู่ในบ้านค่ะ ออกมาข้างนอกก็ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดออฟก็เลยได้เวลาออกมานอกบ้านค่ะ ขึ้นมาบนเขา พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติในยามเช้าค่ะ มีบ้านไหนผิงไฟเหมือนกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวออฟแบ่งฟืนให้ค่ะ แบ่งให้ฟรีๆไม่คิดตังค์จ้า
Hello สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาลงเขาแล้วค่ะทุกคน ทางลงก็จะชันกว่าตอนขาขึ้นนะคะ เวลาลงก็จะเร็วกว่าตอนขาขึ้นมาค่ะ บรรยากาศสองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ทั้งสองข้างทางเลยนะคะ ออฟขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกับออฟใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Can show mountain from here.